เป็นศิลปินต้องมีศิลปะ การได้รำชุดนี้ฝึกสอนโดยพ่อครูมนลักษ์แม่ครูดวงแก้ว ถ่ายทอดโดยพระเอกผู้นำทีมงานสอนรามอเนกลาภและนางเอกในตาสละอิ น้องปอยลูกท่าเรือ รำชุดนี้มีชื่อว่าเสมอพม่าครับ
ฝากไว้ด้วยครับสำหรับภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์ศรราม
พฤษภานี้ได้ชมกันแน่นอนครับ พี่วันมาสอน ฝากไว้ด้วยพี่วันมาสอน
เขามาสอนอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน มาไวไปหน่อย
จะเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์เดือนพฤษภาคมครับพี่น้อง
เข้าฉายวันที่สิบห้าตอนเที่ยง ออกวันที่สิบห้าตอนเที่ยงครึ่ง
ทำไมฉายแล้วออกไวจัง
รอบปฐมทัศน์ และเดี๋ยวมาฉายต่อยาวๆหนังน่าดูครับเรื่องนี้น่าดูมาก ฝากหนังผมไว้ด้วย ต่อจากพี่วันมาสอน
เรื่องอะไร
อีแก้วมาคุม
อ๋อนี่มาเหรอ
ขยันกรีดซะด้วยนะ
ทรงพระเจริญผู้เจ้าค่ะพระองค์ท่านชเวรงค์
วันนี้ทุกคนคงรู้แล้ว ว่ามหินทราช มันใจกล้ายิ่งนะเขียนสารมาสู่ขออัครเทวีเมียรักของข้า เพราะฉะนั้นแล้ว เราได้ตอบปฏิเสธสารมันไป อีกไม่นาน ศึกสงครามระหว่างพม่าเหนือ และพม่าใต้ มันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ทุกคน อย่าได้นิ่งนอนใจไปเป็นอันขาด
พุทธเจ้าค่ะ
อย่าทรงห่วงเลยผู้เจ้าค่ะพวกเรา